ป้า
เอาไปที่หาอย่าดู สวัสดีครับ เกียวอยู่นี่ครับผม อืม ยกมือขึ้น ทุกครับ ทุกครับก่อน ทุกครับ ทุกครับ ทุกครับเอาทุกครับก่อนทุกครับ ทุกครับ ทุกครับ เอาปรบมือก่อนปรบมือแปะแปะ ปรบมือแปะแปะแปะอาเรียกแพะเข้ามา สวัสดีครับ
ป้าอยู่แล้วค่ะป้า
มาต้องนี่ค่ะ เก่งมากค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หรือยังคะพี่ลิตาสวัสดีค่ะก่อน เออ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  โตเกียวขึ้นลอยเออวุ้นนี่แต่จะเตียงป่าขี่แตกจะเฮ็ด มันเจ็บด้วยลูก
ป้ารักแต่น้อง
รักลิตาค่ะลูกรักลิตามากที่สุดค่ะ ขี่โฟนป่าสิแตกเด้ สวัสดี เอฟ ซี หรือยัง เอฟ ซี ว่าลิตายิ้มสวยหน่อยค่ะ
ป้าจ๋าป้ารักแต่น้อง
ป้ารักลิตามากที่สุดค่ะลูกรักเท่ากันกับน้องเกียวเลยค่ะ ป้าตะป่าบ่หัก ตาเอ๊ะ นี่คือรอแท้
ป้าป้ารักแต่หนูป้าตีอยู่เข้าไป
ไม่ตีค่ะลูก รักลิตานะคะลูกนะคนสวยของป้านะคะ เอาพี่ลิตาไปแล้ว พี่ลิตา เอฟ ซี ว่าร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะขอเพลงหน่อยค่ะ อะไรนะเห็นคนลือของพี่น้องเบิ่งเขียนให้ป้าเบิ่ง เขียนให้ป้าเบิ่ง ไหนใครสวย เอฟ ซี ว่าใครสวยยกมือขึ้น เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่รักนะอย่างงอแงนะคะมาลูกมานี่ไงนี่ไงเคียวเคียว สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี เก้าร้อยท่านครับ
อีชาเขียวใคร ชาเขียวใคร เป็นยังไงลูก
มานั่งกับป้ามากับป้าเร็วๆเร็วเอฟ
เป็นอะไร
ซี ไม่เห็นเร็วๆ
ว่ารักเด็กน้อง
ก็ลากลิตานั่นเลยลูก
เอา แล้วปู่ด้วยไปหาป้าที่ลูกไปนั่งด้วยกันไป
มาลูกมา
ไป เร็ว
ป้าป้าป้า ป้าป้าตีหนู
เอา
ไม่ได้ตี
ป้าตีหนู
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นไหนลงดูสิ เร็วเร็ว
ป้าดุหนู
เอาไม่ได้ดุครับลูก
โอ้ยป้าได้ดูเราลูกไปนั่งกับน้องไปนั่งกับป้าไป
ป้าดุหนูคนว่า
ป้าดุหนู
หืม
ขอโทษค่ะลูกขอโทษนะคะ
ไปนั่งกับป้าลูกไป
เกี่ยวจะเห็นหน้าจะคล้องได้ยังไงนะ
ไปไปเข้ากล้องกับน้องไปเร็ว แล้วเอฟซีเอฟซีทำหานาฬิกาเราลูก
คนยายรอ คนยายรอได้เลยนะอือ พี่โต้ผมรอมาครับพี่โต้
ไปป่าเร็วเออน้องนาริตาเร็ว ป้าเออน้องนาริตาด้วยสิ
พี่ตามมาลูกมา
ไปลูกไปนั่งไปไปนั่งตักป้าไป
เร็ว เอฟ ซีอยากเขียนเร็วๆมาสวัสดีที่สวยก่อน
ไปนั่งข้างน้องไปไปหอมจุ๊บโชว์เออนั่งด้วยกันเออยังไงป้าเรียกแล้ว
ตอนนี้ค่ะ นั่งตอนนี้ค่ะ นั่งค่ะนั่งลงค่ะลูก
นั่งลงลูก
นี่
นั่งดีนั่งดีดีลูก
อุ้ยน้องว่าจุ๊บหน่อยค่ะจุ๊บหน่อยค่ะ
จุ๊บน้องหน่อยเร็ว
ป้อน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  ตาเอ๋ รักอ่ะมาจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บรักกันต้องจุ๊บกัน อืม
น้องจุ๊บพี่น้องจุ๊บพี่
อืม
พี่จุ๊บน้องน้องจุ๊บพี่เร็ว
เร็วใครจุ๊บแต่ใครจะจุ๊บน้องจุ๊บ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 เกียวจุ๊บน้องหน่อยเกียวจุ๊บพี่หน่อยครับ
น้องจะจุ๊บเลยเห็นไหมน้องจะจุ๊บแล้วน่ะ
นี่ไง
จุ๊บน้องหน่อยลูกจุ๊บน้องหน่อยเร็ว
นาริตาจะงอแงลูกเห็นไหม เอฟ ซี ว่าลิตาถ้าลิตาร้องเพลงให้เอฟซีฟัง
นี่ตาสวยจังเลยเอฟ ซี ป่ะ
เอฟ ซี จะให้ขนมลิตาเยอะเลย เอาปีโป้ไหมคะ
เอ้ยจุ๊บน้องหน่อยน้องจุ๊บน้องหน่อยลูกเร็ว
จุ๊บน้องก่อนจุ๊บน้องก่อน
จุ๊บน้องหน่อยเร็วน้องน่ารักนั่นน่ะ จุ๊บแก้มน้องหน่อยเร็ว
เออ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 
นั่นไงเอาจุ๊บน้องโอ้ยน้องไม่เก่งอ่ะ
บอกเกี่ยว พี่ลิตาพี่ลิตาจะงอแงครับผม
จุ๊บน้องหน่อยลูกเร็ว จ้าเอ๋หน่อยจ้าจ้าเอ๋
ลูกเอากระลังเช็ดน้ำตาให้ลิตาหน่อยลูก ลิตาอย่างงอแงค่ะลูก
เป็นภาษาเฉยๆ
อาตาเอ๊ะเห็นแล้วค่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเกียร์นะ
รักเด็กน้อง
ลากลิตาด้วยลูกมาขาป้าลงมาโอ้คนสวยของป้าโอเค
นี่จะหาลูกว่าลูกจะนะฮะ นี่ไงพี่สวยแล้วนะ นี่ไงพี่สวยแล้วนี่ดู เอฟ ซี ดูสิพี่สวยแล้วนะ
อุ้ย
เอาสองคนเลยว่ะเนี่ยโอ้ สองคนเลยว่ะ
มาลูกหาป้าหาป้าหาป้าโอเค อืมอืม อุ้ย ทำไมสวยจังเลยเนี่ย ตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะ พี่โตว่าอยากให้ลิตาไปขี่ติ๊กต่อเลย ลุงมาซื้อกล่องอะไรลุง
บอกพี่โต้ซื้อให้นะ พี่โต้ซื้อให้นะ
อืม เมืองเมืองพี่น้องเมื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 องเยี่ยงปลากันได้เดี๋ยวสองคนเลย อืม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 เห็นไหม ลุงลุงลุง ลุง
ได้
ลุงไปไหนล่ะ
รู้สึกไม่ได้แค่เดียวพี่โต้ซื้อให้
พี่น้องเมือง พี่โตก็อยู่นะคะ นี่พี่โตก็อยู่นะคะผม อ่ะอ่ะอ่ะมองลูกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ใส่พวกขาของที่ใส่ลูก นาริตาอย่างงอแงลูก มาหาป้ามาเร็ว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 สวัสดีค่ะมาลูกมา มานั่งกับ เอฟ ซี เร็วๆนี่ โอเค มามานั่งนั่งพี่โตะมามานั่งอยู่ตรงนั้นค่ะเดี๋ยวพี่โตะให้ค่ะ น้องก็ได้ น้องก็อยากเล่นโทรศัพท์ นี่ อ่ะอันอันลูกอันนี้อ่ะอ่ะอ่ะ เล่นโทรศัพท์ไม่ได้ลูก อ่ะอ่ะ ขอบคุณค่ะพี่โตก่อนขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีสองพันท่านค่ะ เว้ยอันนี้โทรศัพท์พี่ลิตาแล้วนี่นะ ลิตาอันนี้ของหนูเหรอลูก นี่ของหนูเหรอ อ่ะ จะ เธอเลยโทรศัพท์เลยยัง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อย่า เป็นอะไรคะ ฮะ เป็นอย่าง
เดี๋ยวดูน้องเกียว เดี๋ยวดูน้องใส่
เดี๋ยวดูน้องมาเลย
โอ้
ลิตา
ลิตาดูน้องสิลิตาลิตาลิตาดูดูดู
เอ้าทำไมถึงร้องไห้คะ
ลิตาดูน้องค่ะลิตาดูดู ว้าว
เป็นอย่างเจ้านั่น
เครียดให้ป้าว่าป้าหักตะน้อง อุ๊ยสวยมากค่ะ <laughs> พี่ลิตา เอฟ ซี ว่าขอดูหน้าคนสวยหน่อยค่ะ โว้ย อุ้ย คนสวยอยู่นี่ค่ะ คนสวยลิตาอยู่นี่ค่ะ เอฟ ซี ลิตา เอฟ ซี ว่าขอเพลงหน่อยค่ะ ขอเพลงหน่อยค่ะ เหียงเถ่าเลย เบิ่งเบิ่งอย่าเบิ่งมาแล้วมาแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ได้โทรศัพท์บอก
เออเออยุ้มป้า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  เบิ่ง โอ้ย โอ้ยเกี่ยว โอ้ยโอ้ย โอ้ยอยากนอนคือ โอ้ โอ้โห โอ้ ลากลิตาค่ะลูก ค่ะ
กำลังหาขับรถบึ้นๆนั่นหมอหน่อยๆนะ
อืม โอ้ยจะเป็นรอ คนยังมารอผลรอเรือ นี่ยังอะไรเกี่ยว ฮะ นี่ยังอะไรเกี่ยว นี่อ่านน้ำป่านะน้ำป่านะ เกี่ยวจากนอนบ่ ฮะ โอ้ย เออเออเดี๋ยวมานั่งเขาอู้เขาอู้เขาอู้อะตึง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  อืม พี่สาวคือ เอฟ ซี เร็วค่ะมาค่ะ เร็วพี่เร็วค่ะพี่พี่พี่ มาค่ะพี่เร็ว เห็นพี่ป่ะน่ะ เห็นพี่ไหมพี่โต้พี่โต้เห็นพี่ไหมพี่โต้เหรอ เห็นพี่ตาอยู่ป่ะ เห็นป่ะ อ่ะฮะ ให้พี่โตจับให้อ่ะ
เออเห็นไหม
อ๋ออ๋อ สีด้านป่าแบบมอนี่อ๋อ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 
เออ เออเออเออ
โอ้ย
เออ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 
เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะหิวนอนเลยเดี๋ยวนี้ ลงไหลให้ตัว บอกคนนี้เร็ว เอาน้องนอนก่อนเอาที่นี่ก่อนนะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
แค่นี้ก่อนเด้อจ้า น้องจะนอนแล้ว แย่งป่าค่ะ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแจ๋วด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ